สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่องช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับ อยู่กับช่างโต้งครับวันนี้ วันนี้จะพามาดูวิธีการสังเกตนะครับ การลักขโมยไฟใช้ ของบ้านหลังนั้นๆนะครับ อันนี้ผมจะพามาดูวิธีการสังเกตของช่างการไฟฟ้าครับ ตามที่ผมได้ได้ เจอมานะครับ บ้าน พี่คนรู้จักนะครับ ที่เขาไอ้ มีหนังสือจากการไฟฟ้าเนาะมาขอตรวจสอบ การใช้ไฟฟ้านะครับ ครับเขาจะถือหนังสือมาด้วยนะครับ ของช่างการไฟฟ้า เหตุที่มีชวน ชวนสงสัยหรือว่าเหตุที่มี มูลเหตุหรือว่าเหตุจูงใจที่ให้เขามาตรวจสอบนะครับ อาจจะค่าไฟลด ลดจากปกตินะครับ หรือว่าค่าไฟ พุ่งเกินปกตินะครับ ที่มี เหตุเกินสงสัยเนาะทำให้มิเตอร์เนี่ยทำงานผิดปกติ ครับแล้วก็ค่าไฟกระโดดขึ้นปกติ มากกว่าปกตินะครับ แล้วก็กระโดดลงมากกว่าปกติเนาะ อันดับแรกช่างการไฟฟ้าเขาจะสังเกต ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตะกั่วผูกไว้กับ เนี่ยครับหัวน็อตนะครับ กับตรงนี้ ครับ มีการหลุดหรือว่าถูก ตัดออกนะครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ นี่ถูกตัดออก นะครับอันดับแรกเขาจะสังเกตตรงนี้ครับ อันนี้คือ คือหลังจากที่เขา ดูบิลหรือว่าดูมาตรการใช้ของ การใช้ไฟฟ้าของบ้านหลังนั้นๆนะนะครับผม อันดับที่สองนะครับเขาจะเปิดลงมาตรงนี้ปึ๊บ นี่หรือว่าอาจจะไม่เปิดก็ได้ แล้วมาดูการวิธีการต่อเนี่ยเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันสามารถบังได้นะครับนี่ ตรงเนี้ย ขาเข้าเนี่ยลายเนี่ยเข้าแล้วก็ออกตามปกติไหมนะครับ แล้วก็นิวตันเนี่ยเข้าแล้วก็ออกตามปกติไหมมีการค่อมไหม มีการค่อมสายโดย การใช้สายไฟค่อมจาก จากไอ้ขาเข้าฝั่งเนี้ยมาออกฝั่งนี้ไหมนะครับผม โดยที่ไม่ผ่านมิเตอร์เนาะ แล้วก็ อย่างที่สองนะครับนี่ อย่างที่สองเขาจะคล้องเอามิเตอร์เนี่ยมันไอ คลิปแอมนะครับ อันนี้ผมใช้มันมัลติมิเตอร์เนาะไอ two in one นะครับใช้ได้สองอันนะครับ เขาจะใช้คลิปแอมหรือว่าแคมมิเตอร์นะครับคลิปแอมนี่ครับ ปรับไปที่นี่แหละกระแสเนี่ยวัดนะครับเขาจะคล้องไปทีละเส้นก่อน นี่ครับ สมมติว่าลายเนี่ยได้ห้าแอมป์เนาะอันนี้ผมสมมุติสมมติว่าลายเนี่ยของลายเนี่ยได้ห้าแอมป์ มาคล้อง neutral ปุ๊บก็ต้องได้ห้าแอมป์เหมือนกันนะครับเท่ากันเพราะว่าการไฟฟ้า เขาจ่ายไฟปุ๊บเป็นระบบวนเนาะวนออกกลับ เข้าไปเพื่อ ไปที่สถานีเนาะ ปุ๊บแล้วก็มาคล้องนี่ ปุ๊บเนี่ยห้าแอมป์ก็ต้องได้ห้าแอมป์เท่ากันนะครับ คล้องปุ๊บ ตรงนี้ก็ต้องได้ห้าแอมป์เท่ากันนะครับแล้วก็ สุดท้ายเขาจะคล้องสองเส้นปุ๊บเนี่ย สองเส้นปุ๊บมันต้องได้ ตัวนี้ต้องไม่ขึ้นแอมป์นะครับถ้าขึ้นนี่แสดงว่ามีการ รั่วไหลของไฟฟ้าของระบบไฟฟ้านะครับมีการรั่วไหลเนาะ นี่ ทีนี้ปุ๊บ เขาก็จะมาถอดเนาะ ถอด ตัวนี้ฝั่งนี้ปุ๊บ แล้วก็คล้องปุ๊บต้องเป็นศูนย์ นะครับ แต่ถ้าถอดถอดไอ้ ขาออกออกแล้วปุ๊บ ปุ๊บมันขึ้นมาสองแอมป์เนี่ยแสดงว่าตัวมิเตอร์เนี่ยมีปัญหาแล้วเลยอาจจะรั่วอาจจะโดนน้ำหรือว่าอาจจะรั่วตัวน้ำมี ไอ้ที่ทำให้ไฟมันรั่ว แล้วก็ไม่ได้กลับลงไปอันนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีสายไฟพาดหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ที่ช่างไฟฟ้าไอการไฟฟ้าเขาอธิบายเนาะ แต่ก็ ไม่ไม่รู้ว่ามาตรฐานเขาตรวจเช็คกันยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเขาจะเช็คตรงนี้ครับหนึ่งอันดับแรก ครับดูลวด เนี่ยลวดตะกั่วตรงนี้นะครับ เขาจะแขวน อ่า เป็นเลขเลขขอใช้มิเตอร์แล้วเป็นลาเบลอะไรสักอย่างนี่นะครับแขวนไว้ปุ๊บ ถ้าตัวนี้โดนตัดนี่ นะครับ เขาก็จะแกะมาดูตรงนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็จะใช้ คลิปแอมนะครับ ของตรงนี้ปุ๊บ ต้องได้ห้าแอมป์นะครับ L เนี่ยต้องได้ห้าแอมป์ปุ๊บ เมื่อ L ได้ห้าแอมป์ปุ๊บ N ก็ต้องห้าแอมป์เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้มาคล้องสองสายปุ๊บเนี่ย ต้องได้เท่ากับศูนย์นะครับ ถ้า ศูนย์จุดห้า นี่ก็ถือว่ากระแสไฟฟ้ารั่วไหลนะแต่ก็ก็ไม่เยอะแต่ว่าถ้าคล้องแล้วปุ๊บ มันได้ห้าแอมป์เท่าเดิมก็แสดงว่า ปลายสาย neutral ปลายสายขาออกเนี่ย เนี่ย ขาต่อไปใช้เข้าบ้านนะครับ มีการ ปลดออกอยู่ที่ตู้คอน sumer แล้วสุดท้ายเขาจะไปขอเช็คนะครับมีหนังสือเข้าไปขอเช็คที่ ระบบไฟฟ้าภายในบ้านของเรา นะครับถ้าสมมติว่าช่างคนไหนที่เขาต่อ ต่อแล้วเนี่ย อาจจะต่อผิดพลาดหรือว่าอาจจะ มีความผิดพลาดในการช็อตของสายไฟหรือว่าสักอย่างเนี่ยเขาก็จะขอเข้าไปตรวจเช็คดูแต่ว่าถ้าเรา บริสุทธิ์ใจจริงเนาะเราก็ให้เขาไปเช็คแต่ว่าถ้ามีการ ลักขโมยไฟฟ้าของหลวงหรือว่าของการไฟฟ้าใช้เนี่ย ก็จะมีความผิดนะครับ อันนี้มีความผิด ทั้งจำและปรับนะครับผมก็ก็มีมีเคสตัวอย่างให้ดูเนาะ ตามที่ออกข่าว ก็มีเยอะแยะก็ประมาณนี้นะครับผม ไอแนวทางวิธีการเช็ค การลักขโมยไฟใช้ของช่างการไฟฟ้านะครับ ตามที่ผมได้เจอมานะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ หรือว่าผู้ใช้งานไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ